สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มกรประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะคะ รอบสุดท้ายของปี หกเจ็ด แล้วเร็วมากๆเลยอะใครธาตุดินเข้ามาดูความรักกันได้นะคะ เราดูได้ทุกสถานะนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะไล่ไปนะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องเปิ้ลแบ่งราศีแบบสากลค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าที่คุณทราบราศีของคุณเป็นแบบไทยหรือสากล เช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนราศีพฤษภกันย์มกรตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบเป็นราศีแบบไทยนะลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อน ถ้าอยากจะลองดูแบบไทยด้วยก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลแนะนำเลยคือการดูแบบลัคนา ถ้าคุณรู้เวลาเกิดนะกับสถานที่เกิดคือจังหวัดเกิดของคุณเป๊ะๆนะคะ ลองหาลัคนาดูค่ะ ช่องของเปิ้ลยึดวันเกิดกับลัคนาสองอย่างนะในการดู ส่วนถ้าจะเป็นราศีแบบไทยกับดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้นะ แล้วแต่เลยลองดูได้ค่ะ เปิดใจดูได้ เนื่องจากคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้ดูเป็น entertainment ดูเป็นแนวทาง guideline ดีที่สุด แล้วมันอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้เนื่องจากว่าเป็นพลังงานให้กับคนหมู่มากนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเป๊ะๆก็จำเป็นมากเลยที่ต้องดูดวงส่วนตัวไพ่ที่เราจะใช้เหมือนเดิมสีสำรับคู่บุญไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราใช้ Vintage Christmas ค่ะ แล้วก็อ่า Character Motion Cards แล้วก็ Love Story Oracle เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญกันเหมือนเดิมมาดูกันค่ะ ไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกรค่ะ ความรักในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นยังไงเอ่ย ไพ่คู่บุญอยากบอกว่า โอ้ยโอ้ยดีดเอาไหมไพ่คู่บุญอยากบอกว่าคนธาตุดินมาค่ะ ไพ่บอกว่า อภิมหาเศรษฐีคุณพระคุณเจ้า แปลว่าคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องการเงินนะ เอาแบบหลักๆก่อนเลย ถ้าสมมติเราโสดอยู่หรือเราไม่ได้มีใคร แล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน หรือแม้แต่การมีคู่ก็ตามก็เชื่อว่าเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่เอาเราเป็นคนธาตุดินด้วยเนาะเราตามหาความมั่นคง ความมั่งคั่งมาก่อนสิ่งอื่นๆ อันนั้นที่หนึ่ง หรือถ้าเกิดเรามองหาคู่ชีวิต มองหาแฟน มองหาคนรักอ่ะมันก็เชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้เวอร์วังถึงขั้นว่าเออมองมาหาเศรษฐีอะไรขนาดนี้ แต่ว่าถ้าได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งประมาณนึง ดูแลคุณได้ฐานะการเงินคือโอเค ไม่ได้แบบว่ากัดก้อนเกลือกินอะไรแบบนี้นะมันก็มองว่าคุณก็ตามหาคนแบบนี้อยู่ ถ้าไม่ได้เจอคนแบบนั้นตัวเราเองก็จะไปโฟกัสในเรื่องการทำมาหากินนี่แหละ เพื่อให้ตัวเองมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นอ่าประมาณนั้น ซึ่งตรงกับ energy ของคนธาตุดินมากๆเลยนะในความรู้สึกของเปิ้ลนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างนะคะ อภิมหาเศรษฐีนี้นะ อ่ะต่อมาเรามาดู Character Emotion Card กันบ้าง มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างไพ่ยังเหลืออยู่เล็กน้อยนะใครอยากได้สำรับนี้เนี่ยกดที่ตะกร้าได้เลยนะเปิ้ลมีอยู่นะคะสามารถตามไปสั่งซื้อกันได้มาอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะคนธาตุดิน มาค่ะไพ่บอกว่าบ้างานนี่ไงโอ้ใส่ถ้าเกิดว่าไม่เจอคู่ไม่เจอใครแล้วก็ทำมาหากินของเราเองเนาะขี้อ้อนอ่า เป็นผู้ฟังที่ดีเป็นที่ปรึกษานะอีโก้สูง อารมณ์แปรปรวนขึ้นลงแล้วก็สายเปย์อะตัวเราเองเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่บอกจากไพ่ใบนี้เลยคือถ้าเราโสดอยู่เราก็จะไปโฟกัสที่งานเพราะว่าแน่นอนค่ะพอมีสายเปย์ขึ้นมามันแปลว่าเราเป็นคนใช้เงินเก่งพอเราใช้เงินเก่งอ่ะเราไม่ได้อยากจะจนหรือว่าเราไม่ได้อยากจะเหมือนใช้เงินแบบลำบากยากเข็ญเราก็ต้องหาถูกไหมอ่ะนั่นคืออาจจะเป็นเหตุผลของคนธาตุดินค่ะที่เราก็จะทำงานเยอะหางานหาเงินต่างๆในการมาทำเนาะแล้วงานของคุณค่ะก็ได้เจอคนเยอะด้วยเปิ้ลมองว่าอาจจะไม่ได้ต้องพูดอะไรเยอะแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นคนฟังนู่นนี่นั่นซะมากกว่าในเรื่องของการงานเนาะอืมหรือถ้าเกิดมีคนเข้ามาคุยอ่ะเปิ้ลก็เชื่อว่าถ้าเกิดใครจะเข้ามาคุยกับคุณในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยคือเขาก็ชอบคุณตรงที่ว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีอะไรแบบนี้เนี่ยแหละเนาะถ้าเกิดว่ามีคนคุยหรือมีแฟนแล้วอะไรอย่างงี้นะก็จะมีการออดอ้อนดูแลเอาใจใส่ take care อะไรกันเป็นอย่างดีเนาะแต่ว่าก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนนิดนึงมันอาจจะทำให้เราอ่ะเป็นคนแบบขี้งอนหึงหวงทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายคือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณทะเลาะจริงจังหรอกแต่ว่าสมมุตินะไอ้คำว่าขี้อ้อนแล้วก็อารมณ์แปรปรวนอะถ้าเกิดเรางานเยอะงานยุ่งเราก็อาจจะไม่อยากยุ่งกับแฟนแต่พอเวลาเราว่างเราก็จะรู้สึกว่าต้องการเรียกร้องความสนใจจากแฟนก็ได้มันก็จะมีความแบบแฟนงงว่าตกลงเธออยากให้ฉันอยู่ใกล้หรือไม่อยากให้ฉันอยู่ใกล้กันแน่หรือถ้าเกิดว่าเราทำงานเยอะแฟนเราก็อาจจะต้องการพื้นที่อยากต้องการเวลากับเราเราไม่มีให้เราก็อาจจะหงุดหงิดแฟนก็เป็นไปได้หรือในทางตรงข้ามเนาะแฟนไม่มีเวลาให้คุณก็น้อยใจคุณก็หงุดหงิดก็เป็นไปได้แต่ขี้อ้อนขึ้นมาเปิ้ลเชื่อว่าคุณมีวิธีในการที่จะมีศิลปะในการพูดเนาะที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันโอเคแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันอะโดยรวมถือว่าดีนะถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาให้เราก็ให้เขาเปย์ให้เราแทนนะซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะน่าจะเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะไม่มีเวลาไม่เป็นไรจ้ะซื้อของให้ฉันเลยนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแล้วแต่ละสถานะจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสด คนโสดธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกรดูซิครึ่งเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยจะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจคุณแช่มชื่นเป็นสีชมพูไหมจะมีเทพมาแผงสอนอะไรหรือเปล่ามาดูกันค่ะคนโสดธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มกรมา ถ้าอยากบอกว่า พฤษภกันย์มกรคนโสด Hermit โสดจ้ะ ห้าดาบ อะไรกันเนี่ย Queen ดาบ ห้าไม้ อะไรกันเนี่ย อารมณ์แปรปรวนจริงด้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือดาบอะ เปิ้ลคิดว่านะคนโสดอะมีความอารมณ์แปรปรวนจริงๆด้วย คือจากไพ่เนี่ยมันอาจจะแปลว่าเราก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตของเราไปเนาะสำหรับใครที่โสดสนิทนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาพูดคุยอ่ะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ามาในจังหวะเวลาที่คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องการงานอุปสรรคต่างๆอยู่ แล้วก็หงุดหงิดเพราะว่าไม่มีเวลาหรือมีความเครียดจากหน้าที่การงานต่างๆก็ได้เนาะพอมีคนเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยเข้ามาในเวลาที่แบบ ไม่พอดีเลยฉันไม่มีเวลาคุยด้วยหรือเข้ามาแล้วพอคุณหงุดหงิดเรื่องอื่นอยู่มันก็ทำให้คุณหงุดหงิดคนที่เข้ามาคุยด้วยก็เป็นไปได้หรือพอเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอะมาต้องการอะไรกับเราอะไรแบบนี้เนาะไม่อยากเสียเวลาคนธาตุดินอะก็รู้สึกว่าเวลาของคุณอะมีค่าแล้วคุณก็อาจจะอยากเอาไปใช้ในทางที่มีประโยชน์ถ้าเข้ามาคุยเล่นๆคุยแบบกระลิ้มกระเหลี่ยคุยแบบไม่ได้จะจริงจังอะคุณก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะคุยเนาะแล้วพอมันมีห้าดาบกับห้าไม้ขึ้นมามันหมายความว่าตัวเราเองมีความขัดแย้งอารมณ์แปรปรวนในตัวเองจริงๆว่าเอ้ยจริงๆฉันอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะหรือว่าฉันอยากจะมีคนคุยบางทีก็เหงาบางทีก็อยากมีเพราะฉะนั้นความอารมณ์ของคุณมันจะมีความแปรปรวนไปตลอดจนถึงสิ้นปีเนาะว่าเอ้ยจริงๆแล้วฉันอยากมีคนเข้ามาแบบเขาดาวปีใหม่ด้วยกันไหมหรือว่าจริงๆก็คือแบบมีก็น่ารำคาญก็แบบอยู่คนเดียวก็โอเคดีหลายหลายคนอาจจะโสดมานานเนาะก็เลยมองว่าคุณก็ค่อนข้างจะมีอิสระในตัวเองเยอะพอถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณมากๆมันก็จะทำให้คุณหงุดหงิดหรือรู้สึกว่า เออถ้าเกิดเราต้องฝืนหรือต้องพยายามอ่ะมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือว่าคอนฟ lict ในตัวเองได้ว่าจริงๆอยากมีหรือไม่อยากมีอ่ะแต่เพิ่งก็บอกนะมีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาก็ไม่ต้องรีบถือว่าเป็นคนคุยเนาะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปแบบพยายามทะเลาะกับตัวเองหรือว่าต้องตัดสินใจให้ได้ว่าฉันอยากมีหรือไม่อยากมีอะไรประมาณนี้ค่อยๆคุยกันไปเนาะถือว่าเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนเป็นคนเริ่มรู้จักเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนคุยอะไรไปก่อนนะมันก็จะทำให้คุณไม่กดดันหรือว่าไม่ได้รู้สึกรำคาญจนเกินไปอะไรแบบนี้เนาะอืม นะหรือใครถ้าเกิดคุณมีคนที่คุณคุยคุยอยู่บ้างนะแล้วเงียบหายไปก็มีโอกาสค่ะที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณพอกลับมาทักคุณมันก็เลยทำให้คุณงงว่าเอ๊ะตกลงต้องการอะไรตกลงคือจะคุยหรือจะหายตกลงจะตอนแรกฉันก็พยายาม move on จากเธอแล้วนะหรือจริงๆเธอจะมาหรือเธอจะไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้มันก็เลยเกิดความสับสนเนาะเพราะฉะนั้นความสับสนของคนธาตุดินน่ะมันมีได้หลายกรณีเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเองค่ะว่าของคุณคือกรณีแบบไหนนะจ๊ะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้อย่างน้อยหวังว่าจะมีคนเข้ามาเพราะจากพลังงานมีเด็กถือถ้วยเปิ้ลคิดว่าจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบคุณบ้างแต่อยู่ที่คุณค่ะว่าคุณอยากจะใช้เวลากับการพูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไหมหรือว่าเสียเวลาหรือว่าคนที่เข้ามาคุณจะโอเคที่จะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คุณนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบคนโสดธาตุดินนะไพ่อยากบอกว่าคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรค่ะคนโสด ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นยังไงบ้าง communication จะมีการติดต่อสื่อสาร ถึงบอกว่าอย่าปิดกั้น ถึงแม้ตอนนี้เราจะทะเลาะกับตัวเองว่าอยากมีไม่อยากมีไอ้คนที่กลับมาเนี่ยจะมาทำไมอะไรยังไงเนาะ ทะเลาะกับตัวเองก็ทะเลาะข้างในใจไปได้ แต่ว่าก็อย่าปิดกั้น ค่อยๆพูดคุยค่ะ communication หมายถึงว่าให้เราค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักสื่อสารไปได้ เป็นคนคุยไปเรื่อยๆได้ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจว่าเขามาทำไมต้องการอะไร เพราะเปิ้ลเชื่อว่ามันก็คงไม่ได้คำตอบในระยะเวลาอันใกล้หรืออันสั้นแบบนี้นะคะอ่ะก็คุยไปมีคนเข้ามาคุยแน่ๆก็ยินดีด้วยนะจ๊ะคนโสด อ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างดีกว่า มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะ มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะคะ อืมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ก่อนปีใหม่ไหมหรืออะไรยังไง คนธาตุดินกับพฤษภกันย์มกรนะ ความรักคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่า คิงถือไม้ หนึ่งไม้ ห้าไม้ อุ้ยห้าไม้อีกแล้ว The Tower ว้าว หกไม้ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะอะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณก็มีความทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองอยู่ดีนะ ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความหงุดหงิดหุนหันพลันแล่นจริง เหมือนกับ Character Emotion Card ที่บอกว่าอารมณ์แปรปรวนเนอะ Energy มันคล้ายๆกับคนโสดเลย คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะขึ้นมาห้าไม้กับขึ้นมา The Tower แปลว่าคุณอาจจะมีความทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าคุณเป็นคนคุยระมัดระวังความทะเลาะเบาะแว้ง ใจร้อนหงุดหงิด เกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะเกิดจากความแบบขี้เล่นของอีกคนนึง เกิดจากความเจ้าชู้ friendly แล้วทำให้เราหงุดหงิดขี้หึง ก็เป็นไปได้ หรือมันเกิดจากความหงุดหงิดของคุณ หงุดหงิดใจของคุณ โดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นอะไรอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันมีการเหมือนอาจจะต้องปรับจูนกันอ่ะบางคนไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้ง ก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียนรู้ทำความรู้จักกัน เพราะว่าคุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ หรือบางคนก็เป็นเพื่อน และอยู่ๆก็เพิ่งได้สานสัมพันธ์ในเชิงพัฒนาจากเพื่อนเป็นคนคุยมากมากกว่าแค่เป็นคนรู้จักอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาได้หนึ่งเหรียญนะบอกว่ามันสามารถพัฒนาได้นะ แต่มันต้องพัฒนาอย่างช้าๆ ซึ่งมันอาจจะช้าเกินไปไง บางทีไอ้ที่เราทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้ทะเลาะกับเขานะ ไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะ แต่ทะเลาะกับตัวเองว่าเฮ้ยตกลงเขาจะเอายังไงวะ ตกลงเขาจะแบบพัฒนากับเราไหมนี่เริ่มคุยกันมาสามเดือนแล้วนะนู่นนี่นั่นใดๆก็ตามเนาะแต่ว่ามันเป็นความใจร้อนของเราที่เราอยากพัฒนาเขา ซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยออกมาบอกว่ามันจะยั่งยืนได้นะ แต่มันต้องใช้เวลา ซึ่งในที่นี้มันแปลว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ใจร้อนอยากรีบพัฒนา หรือเป็นเขาก็ได้ที่ใจร้อนอยากรีบพัฒนา แต่ใดๆก็ตามถ้าเปิ้ลแนะนำคือค่อยเป็นค่อยไป พอมันมีเป็นไพ่ The Tower นะ มีไพ่ King ไพ่อะไรที่เป็นไพ่ไม้เยอะๆ มันมีความใจร้อนมากเลยเนี่ยไพ่ไม้หมดเลยก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันต้องใจเย็น แต่ว่าคือมันมันดูมีความรีบร้อน อาจจะเป็นความมุทะลุความแบบไม่รีบของคุณก็รีบของเขา หรือว่าต่างคนต่างใจร้อนทั้งคู่ แล้วก็เลยมีโอกาสที่ถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูกัน มันก็จะปะทะได้ง่าย ใครยังไม่ได้ทะเลาะกัน ก็ให้ระมัดระวังเนอะให้เราแบบ มีสติและรู้ว่าช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราอาจจะทะเลาะกันได้ง่ายอาจจะมีความขัดแย้งอะไรกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันดีเนาะแต่ถ้าเกิดใครทะเลาะไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายังไม่ขาดกันนะเปิ้ลมองว่าคุณก็จะยังคงกลับมาคุยกันนั่นแหละแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการคามดาวในการที่ทำให้จิตใจสงบแล้วก็แบบค่อยกลับมาคุยกันเพราะดูแล้วต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างแบบเอ่อ ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดอะไรแบบนี้เนาะแต่มันมีอัศวินขี่ม้าขาวมาเห็นปะแปลว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาก็จะมาง้อคุณในช่วงแบบก่อนปีใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าทะเลาะอะไรกันเนาะเออก็ แนะแนะนำว่าใจเย็นๆก่อนคือถ้ายังไม่ทะเลาะคือดีที่สุดก็มีสติแต่ถ้าทะเลาะไปแล้วเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ต้องไปชวนทะเลาะอะไรเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยเท่าที่เห็นจะยังคงมั่นคงอยู่นะแต่ว่าใช้เวลาในการง้องอนกันเล็กน้อยนะจ๊ะต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมาธาตุดินนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอืม Guarded อ่าบางทีมันก็มีความแบบเฮ้ยฉันกลัวผิดหวังเสียใจเนาะเป็นไพ่ของการ protect หัวใจตัวเองเราอาจจะเคยเจอความผิดหวังเสียใจมาพอคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขามาเร็วเกินไปมันเป็นได้หลายเคสเนาะเข้ามาเร็วเกินไปคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบทำไมรีบจังเลยตกใจเราอยากจะช้าๆเพราะด้วยความเป็นคนธาตุดินเราก็เลยแบบอาจจะทะเลาะกับเขาเพราะเขาดูรุกเร็วแบบอยากจะแบบเป็นแฟนกับเรานู่นนี่นั่นแล้วก็ความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจเป็นไปได้มันก็เลยอาจจะทะเลาะกันได้บ้างแต่เปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดเขาชอบเราจริงๆนะเขาจะต้องรอได้อะถ้าเกิดเราเป็นคนที่เราอยากจะช้าๆแล้วเราเจอคนที่เขาโอ้โหลุกเร็วเคมเร็วเช้าถึงเย็นถึงแล้วคุณรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปแล้วเขามาขอคุณเป็นแฟนแล้วคุณไม่พร้อมคุณบอกเขาได้ตรงๆเลยนะเพราะเปิ้ลเชื่อค่ะว่าถ้าเกิดเขาชอบคุณจริงๆเขาต้องรอได้อะแต่ถ้าเกิดคนไหนรอไม่ได้แล้วเทคุณไปเลยนะแปลว่าเขาอะไม่ได้รักคุณแล้วป่ะเขาไม่ได้หวังอะไรในตัวคุณแบบจริงจังแล้วป่ะหมายถึงว่าไม่ไม่ได้หวังที่จะคบคุณจริงจังแล้วป่ะคืออาจจะหวังว่าจะรีบคบรีบเคลมรีบไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะมันเป็นไพ่ไม้เนาะก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าจะมาเร็วไปเร็วเราก็ใจร่มๆดีกว่าส่วนถ้าเป็นตัวเราเองที่จะใจร้อนเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกค่ะว่าช้าๆดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดคุณรีบร้อนอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกลัวที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอความรักที่มันช้ามันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนมานานพอมาเจอความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะรู้สึกว่าเราก็จะอยากชัดเจนละจะได้ไม่เสียเวลาเราก็เลยจะรีบซึ่งการรีบอ่ะมันไม่ได้บอกนะว่าความสัมพันธ์มันจะยั่งยืนนึกออกปะก็เลยแนะนำนะคะว่าไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าให้คุณโปรเทคหัวใจตัวเองถ้าเราอยากจะมีความรักที่ดีไม่อยากเจ็บปวดไม่อยากอกหักไม่อยากเสียใจใช้เวลาในการดูนะคะอ่ะแล้วทุกอย่างมันก็จะได้เห็นชัดนะอันนี้มันเป็นไพ่เร่งรีบหมดเลยอ่ะก็ไม่ได้อยากให้เร่งรีบขนาดนั้นนะมันก็ไม่ค่อยเข้าจริตกับคนธาตุดินเท่าไหร่นะคะต่อมาบ้างคนมีคู่แล้วนะมีคู่ธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรนะคะจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้อามาดูกันว่าคนธาตุดินที่มีคู่แล้วความรักจะเป็นยังไงเอ่ยก่อนปีใหม่เนอะความรักจะเป็นยังไงคะคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรที่มีคู่แล้วมา ไพ่บอกว่า The Moon ทำไมล่ะ ทำไมคลุมเครืองงๆไม่สบายใจกังวลอะไรเก้าไม้เรื่องงาน สิบถ้วย อ่า Temperance อ่า หกเหรียญ แล้วก็เจ็ดเหรียญ อ่ะ คนมีคู่อาจจะไม่ได้เป็นในเชิงของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ที่มีปัญหานะ เพราะว่าสิบถ้วยคนมีคู่แล้วขึ้นมาเป็นสิบถ้วยนะค่อนข้างดี มีหกเหรียญด้วยก็จะมีการมอบของขวัญ มีการแบบว่าให้ของกำนันอะไรระหว่างแฟนระหว่างกันอะไรอย่างงี้นะเปิ้ลคิดว่าก็โอเค ใครที่เป็นรักทางไกลเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่งานยุ่งจนทำให้ช่วงเนี้ย ด้วยความเป็นเทศกาลก็จริงแต่อาจจะ delay ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้ แล้วมันเกิดความกังวลหรือว่าความแบบน้อยใจอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะ ใครที่อยู่ไกลกันเนาะ แล้วปกติอะจริงๆเราอาจจะมีการนัดหมายหรือมีการตกลงกันละว่าคริสต์มาสปีใหม่อะไรต่างๆ เราจะได้กลับมาเจอกัน หรือเราจะได้เดินทางมาเดทมาเจออะไรเงี้ย มันก็มีแนวโน้มว่างานยุ่งงานเยอะค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้ตารางมันผิดพลาดเป็นไปได้ อันนี้เตรียมตัวไว้ก่อนนะสำหรับบางกรณีเท่านั้นนะแต่ energy ความรักความสัมพันธ์คุณอ่ะไม่ได้มีปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์อ่ะมันเกิดจากภาระความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือถึงจะอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักโอเคดีนะ แต่เรามีความกังวลในเรื่องงานที่มันไม่เสร็จอ่ะสมมุติเรานัดกันจะไปเที่ยวก็งานไม่เสร็จไปเที่ยวไม่ได้อ่ะก็เป็นไปได้ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าเราก็กังวลว่า เราจะทำงานทำเงินหาความมั่งคั่งมั่นคง มากพอยังไงที่จะดูแลคนในครอบครัวของเราเนอะแบบอยากจะเอาเงินมาเปย์คนที่เรารักเปย์ลูกเราเปย์แฟนเราอย่างเงี้ยแล้วเราแบบยังรู้สึกว่าการเงินเฮ้ยมัน delay อะตอนแรกคิดว่าจะได้เงินก้อนนี้เข้ามาแล้วเราจะได้ซื้ออันนี้ให้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วทำให้เรามีความกังวลก็เป็นไปได้ The Moon ในที่นี้ของคุณอะก็เลยมองว่าเป็น energy ประมาณนั้นมากกว่า คือมีความวิตกกังวลในเชิงที่อาอาจจะงานเยอะแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราตกลงว่าจะไปท่องไปเที่ยวหรือจะมาเจอกัน หรือเป็นการที่แบบว่าจะเอาเงินไปซื้อของนู่นนี่นั่นมาให้อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีภาระความรับผิดชอบต่างๆ ประมาณนี้มากกว่าไม่ได้เป็นการที่รู้สึกว่าปัญหาเกิดจากความสัมพันธ์คือทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ยทะเลาะกันจากความรักนะไม่มีแต่ว่าถ้าทะเลาะกันจากความง้องอนว่านัดจะไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าไม่ไปอะไรเงี้ยแล้วงอนกันอันนี้อาจจะมีนะประมาณนี้แต่โดยรวมมันถือว่าคนมีคู่อ่ะไม่ได้แย่เลยคุณยังรักกันดีมันเป็น happy family มากๆไม่ว่าคุณจะมีลูกหรือยังไม่มีลูกก็ตามจะแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานก็ตามเพราะฉะนั้นเราดูไพ่อันนี้แล้วเรารู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าเกิดมันมีความติดขัดอะไรที่นัดหมายไว้อะไรที่สัญญาตกลงกันไว้แล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยเหตุมันจะเกิดจากหน้าที่การงานกับการเงินนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็เตรียมตัวไว้เนิ่นๆถ้ามันเกิดเราจะได้แบบไม่น้อยไม่ panic แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็รอดไปนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนคนมีคู่นะคะไพ่บอกว่า Respect อ่าความรักที่ดีต้องเคารพซึ่งกันและกันนะ ต่างคนต่างต้องเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติกันเนาะเปิ้ลเห็นว่าคุณสองคนอ่ะคือรักกันดีอยู่แล้วเนาะคือปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงว่าความไม่เข้าใจกันนู่นนี่คือน้อยมากเปิ้ลมองว่าคุณต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุว่าเขามาไม่ได้ติดงานนู่นนี่นั่นอ่ะก็อยากให้คุณพูดคุยกันดีๆเนาะอย่างงอนอย่าเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดคุณคุยกันดีๆเนี่ยแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะสุดท้ายเขาก็จะเกรงใจคุณ ถ้าเกิดมันไม่ได้เหลือบากว่าแรงจริงเขาจะต้องพยายามอ่ะพยายามซื้อของให้คุณพยายามพาคุณไปเที่ยว ถ้าเดือนนี้ช่วงจังหวะเวลานี้ไปไม่ได้จริงเขาก็จะต้องแก้ตัวอะไรประมาณนี้เออเปิ้ลมองเป็นแบบนั้น หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะในทาง vice versa เนอะคือไม่ใช่แฟนแต่เป็นตัวเราเองอะที่งานเยอะงานยุ่งแล้วตายละ ฉันต้องกังวลแล้วเพราะฉันดันนัดแฟนไว้ว่าฉันสัญญาว่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ปรากฏว่าดันทำไม่ได้อะไรแบบนี้เนอะแต่ว่าขอให้คุณตรงไปตรงมา ถ้าเป็นเราเองนะที่จะเป็นคนผิดสัญญาผิดนัดอะให้คุณบอกแบบแฟรงค์ๆเลยค่ะกับแฟนของคุณนะด้วยความเคารพนะแบบเออฉันจะไม่หลอกเธอฉันจะบอกจริงๆตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าให้เตรียมตัวนะว่าเออมันก็เป็นไปได้นะที่จะไม่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะว่าติดอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่พูดไปอย่าโกหกอย่าแบบ คือเปิ้ลเชื่อว่าคนรักกันอ่ะมันจะต้องเข้าใจกันแล้วก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เดือนหน้าก็ได้หลังปีใหม่ก็ได้หรือยังไงเนาะแล้วความรักของคุณก็จะโอเคนะคะการไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือการเคารพซึ่งกันและกันเป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นมากๆในความสัมพันธ์นะคะโอเคนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรในช่วงรอบสุดท้ายของปีหกเจ็ดแล้วนะคะก่อนที่จะจบอะขออนุญาต Merry Christmas กับ Happy New Year ล่วงหน้ากันไปเลยนะคะเพราะเจอกันอีกทีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ข้ามปีไปแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในปีนี้ก้าวข้ามปีนี้นะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้แล้วปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะเป็นปีที่สดใสของคุณแล้วก็มีความสุขสมหวังนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะกดกระดิ่งกันไว้ได้นะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย